ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะเข้าเป็นเดือนที่ 6 ของปีแล้วนะเผลอแป๊บเดียวเองนะหมดเดือน 5 แล้วอันนี้เข้ามาเป็นวันที่ 1 เดือน 6 แล้วเนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะ FC โคเปนเฮเกนเจอกับแรนเดอร์นะเป็นฟุตบอลอย่างที่บอกในคลิปเมื่อวานอ่ะมันไม่แน่ใจนะเขาเขียนว่าฟุตบอลเพย์ออฟเนาะก็เป็นโคเปนเฮเกนต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะแต่ผลออกมาก็เป็นทางโคเปนเฮเกนนะชนะไป2-1นะชนะไม่ขาดนะชนะเบียดก็เสียไปมุมหนึ่งนะสำหรับฟุตบอลเดนมาร์กเมื่อคืนเนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างนะวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยใหญ่สุดของยุโรปนะและก็น่าจะเป็นนัดสุดท้ายของฟุตบอลในยุโรปแล้วเนาะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศเนาะลีกต่างๆลีกใหญ่ๆปิดหมดแล้วเนาะมันก็อาจจะตอนนี้มันก็อาจจะเหลือแต่ไอ้พวกอะไรอะทางลีกเดนมาร์กลีกสวีเดนลีกฟินแลนด์อะไรพวกนั้นลีกเบลารุสอะไรพวกนั้นเนาะแต่ลีกใหญ่ๆทางยุโรปที่เขาฮิตๆกันนะอังกฤษอิตาลีเยอรมันสเปนฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ปิดหมดแล้วนะอันนี้ก็คือสัญญาณปิดฤดูกาลในลีกยุโรปชั้นนำอย่างเป็นทางการก็คือนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับเรอัลมาดริดนะวันนี้เล่นกันที่สนามกลางนะสนามเวมบลีย์ของอังกฤษนะเตะกันเวลาตี 2เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างดอร์ทมุนด์เจอกับเรอัลมาดริดนะดอร์ทมุนด์นี่เป็นแชมป์1ครั้งเท่านั้นเองนะในปี 1997 ก็กี่ปีแล้วเนี่ย 97 07 17 20 เท่าไหร่แล้วจะ 30 ปีอยู่แล้วอ่ะ27 ปีที่แล้วเนาะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แชมป์ไปครั้งเดียวส่วนเรอัลมาดริดนี่แชมป์ 14 สมัยนะถ้าจำปีก็คือจำไม่ได้นะเป็นแชมป์แบบทิ้งอันดับ 2 แบบทิ้งห่างเลยมั้งไอ้พวกมิลานอะไรพวกนี้ได้ประมาณ 7 ครั้งนะส่วนเรอัลมาดริดนี่โอ้โหเป็นเจ้าของถ้วยนี้จริงๆ 14 ครั้งเลยบาซ่าว่าแน่ๆบาเยิร์นอะไรก็ยังไม่เข้าใกล้สถิติของเรอัลมาดริดเลยนะเป็นแชมป์ 14 สมัยมาเจอกับแชมป์ 1 สมัยอย่างดอร์ทมุนด์นะวันนี้เล่นกันที่สนามเวมบลีย์นะสนามกีฬาแห่งชาติของอังกฤษนะอย่างที่บอกเนาะเสียดายนะทีมจากอังกฤษไม่ได้เข้าชิงนะอุตส่าห์จัดโปรแกรมเป็นนัดชิงที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ไม่ได้เข้าชิงเนาะเป็นตัวแทนจากเยอรมันแล้วก็สเปนอุณหภูมิที่ลอนดอนวันนี้15องศาแล้วก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สำหรับการแข่งขันเนาะมาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางรีลมาดริดที่ทำได้ดีกว่านะรีลมาดริดชนะไป 3 เสมอกัน 2 แล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะกัน 1 เจอกันครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2017 นะใน ปีนั้นเป็นรีลมาดริดชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะเล่นที่บ้านของรีลมาดริดชนะ 3-2 ไปเยือนบ้านดอร์ทมุนด์ชนะไป 3-1 ก็เรียกว่า เก็บทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะในเจอกันครั้งล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนหน้านั้นก็มีช่วงปี 2016 ก็เจอกันนะเสมอกันไป 2-2 ทั้ง 2 แมตช์เลยแล้วก็มีช่วงปี 2014 มีดอร์ทมุนด์ชนะได้ 1 นัดแล้วก็รีลมาดริดชนะได้ 1 นัดนะเวลาเล่นในบ้านสถิติ Head to Head ก็เหนือกว่าถือว่าเยอะเลยนะชนะ 3 ครั้งกับชนะ 1 ครั้งเนาะแล้วก็มีเสมอกัน 2 ครั้งอันนี้คือ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมรีลมาดริดดูดีกว่ามาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดกันหน่อย 6 แมตช์หลังสุดของทางดอร์ทมุนด์ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 2 นะดอร์ทมุนด์รู้สึกจะจบอยู่ที่ 5 นะในบุนเดสลีกานะเพราะอันดับ 1 เป็นอะไรนะ เลเวอร์อันดับ 2 เป็น บาเยิร์นอันดับ 3 สตุตการ์ดอันดับ 4 น่าจะเป็น RB ไลป์ซิกแล้วก็อันดับ 5 เป็นดอร์ทมุนด์ก็ได้ไปยุโรป ถ้วยใหญ่ในฤดูกาลหน้านะสำหรับทางดอร์ทมุนด์เนาะเพราะว่าทางเยอรมันเนี่ยได้โควต้า 5 ทีมแต่ก็ถ้า สมมุตินะถ้าสมมุติไอ้ทางดอร์ทมุนด์แพ้ในนัดนี้นะยังไงก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเนาะแต่ว่าต้องไปสตาร์ทนู่นเลยนะรอบคัดเลือกรอบแรกๆนะแต่ถ้าชนะในวันนี้ก็จะไปสตาร์ทที่รอบแบ่งกลุ่มเลยสำหรับดอร์ทมุนด์เนาะฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดชนะ 4 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ 2 นะก็ถือว่าพอใช้ได้เลยสำหรับดอร์ทมุนด์นะใน 6 แมตช์หลังสุดที่เล่นในบุนเดสลีการอบรองชนะเลิศนี่ก็ชนะไอ้ทางเปเช่มานะเล่นในบ้าน ชนะเปเช่ 1-0 แล้วก็บุกไปชนะเปเช่ได้ 1-0 ที่ฝรั่งเศสนะก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาส่วนทางทีมเยือน ไม่ใช่ทีมเยือนนี่เนาะส่วนทางเรอัลมาดริดนะ 6 แมตช์หลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยนะ 2 นัดหลังสุดนี่พักตัวเต็มที่นะเพราะว่าได้แชมป์ทางลาลิก้าไปเรียบร้อยแล้วเสมอกับเบียริว 4-4 แล้วก็เสมอกับเรอัลเบติส 0-0 ไม่ถึงกับพักหรอกนะแต่ก็ เอาตัวจริงลงแหละแต่ไม่ได้เล่นเต็มที่อะไรมากมายเนาะก็เสมอ 2 นัดแต่ยังไงก็ได้แชมป์ไปแล้วในรอบที่แล้วเจอกับทาง บาเยิร์นมิวนิกมาก็เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกผ่านมาได้เนาะเล่นในบ้านชนะไป2-1 ฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดก็ถ้าดูตามตัวเลขนะเรอัลมาดริดก็ยังดีกว่านะไม่แพ้ใครเลยส่วนดอร์ทมุนด์นี่มีแพ้ 2 นัดมีแพ้ทาง RB ไลป์ซิกแล้วก็แพ้ไมน์เนาะ ฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนอันนี้ไม่ต้องดูดีกว่านะดูซะหน่อยแล้วกันเนาะทางดอร์ทมุนด์เวลาเล่นในบ้านก็ถือว่าโอเคเนาะแต่ที่น่าสนใจคือเรอัลมาดริดเวลาออกไปเยือนเรียกว่าไม่ได้เล่นในเบอร์นาบิวอ่ะผลงานก็ไม่แย่เลยนะ6แมตช์หลังสุดชนะ3แล้วก็เสมอ3นะที่ออกนอกบ้านก็ไม่แพ้ใครเลยนะสำหรับเรอัลมาดริดฟอร์มดีมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ทางดอร์ทมุนด์ 49 เกมยิงไปเท่าไหร่เนี่ย 92 เสีย 55 ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีของฝั่งบุนเดสลีกานะ ถ้าไม่นับทางไอ้บาเยิร์นมิวนิกนะที่ค่าเฉลี่ยมัน 2 ลูกกว่าๆอยู่แล้วเนาะ ดอร์ทมุนด์ปีนี้ยิงได้ 92 ลูกก็ถือว่าเยอะของดอร์ทมุนด์เลยล่ะ ที่ศูนย์หน้าของดอร์ทมุนด์มันไม่มีศูนย์หน้าระดับโลกเลยนะ แต่ยิงได้ทั้งหมด 92 ประตูนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ส่วนเกมรับ 55 ประตู 1.12 ก็ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดจนเกินไปนะสำหรับดอร์ทมุนด์ ส่วนตัวเลขของทางเรอัลมาดริด 54 เกมยิงไป 125 เสีย 48 ก็เป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับแชมป์ลาลีกาทุกประการนะยิงทะลุ100เลยนะ ค่าเฉลี่ย 2.31 ประตูต่อนัด และประตูเสียนี่ถือว่าสวยเลยนะ เสียแค่ 48 เฉลี่ยนี่ 0.89 ประตูต่อนัดก็ไม่ถึง 1 ลูกนะ ตัวเลขในเกมรับดูดีด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับคู่นี้ แต่พอมาเทียบตัวเลขกันแล้วนะ ทางเรอัลมาดริดดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับนะ ตัวเลขในค่าเฉลี่ยทั้ง 2 อย่าง เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อน ทางดอร์ทมุนด์จะมีตัวลงไม่ได้ชัวร์ๆตัวหนึ่งก็คือบาเซบานี่นะ ก็ลงสนามไม่ได้นะ แล้วก็มีตัวเจ็บที่ยังไม่ฟิต 100% มาตูโมเร่ ดูรันวิล แล้วก็เซบาสเตียนเอแลนะ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะเป็นตัวสำรองทั้งหมดนะ เท่าที่ดู 4 ตัวนี้ ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดจะมีตัวสำคัญเลยที่ลงสนามไม่ได้ 2 ตัวเลยก็คือชัวเมนี่กับดาบิดอาราบ้า แล้วก็มีลูนินด้วยนะ ที่น่าจะเป็นไข้นะ ลูนินมาเป็นไข้ช่วงโค้งสุดท้ายนะ ยืนเป็นมือหนึ่งมาตลอดนะ วันนี้ก็อาจจะต้องใช้เป็นกูตัวลงสนามเนาะ มีตัวจริง 3 ตัวเลยลงไม่ได้นะ ชัวเมนี่ แล้วก็เดวิดอาราบ้านะ แต่ว่า depth ของเรอัลมาดริดเยอะอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้มีใคร กันบ้าง ทางดอร์ทมุนด์ 4-2-3-1 นะโกเป็นโคเบลนะ เซนเตอร์แบ็กก็เป็นทีมชาติเยอรมันทั้งคู่นะ ชาร์ลอตเตอร์แบ็กยืนคู่กับแมตต์ฮูเมล ทางฝั่งซ้ายเป็นแมสเซน ทางฝั่งขวาเป็นไรเออร์ซัน คู่กลางเป็นทางเอมเลชานยืนคู่กับซาบีเซอร์นะ ตัวรุก 3 ตัวเป็นอเดเยมี่ ยูเรนบัน แล้วก็เจดอนซานโช ข้างหน้าเป้าก็จะเป็นฟูลครุกนะ ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริด 4-3-1-2 นะโกเป็นติโบกูตัวลงมาแทนลูนินเนาะ เซนเตอร์แบ็ก2ตัววันนี้ใช้ลูดิเกอร์กับนาโชนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นเฟลองเมนดี้ ทางฝั่งขวาเป็นกาบาคาว ตรงกลาง 3 ตัวอัดมาแน่นเลยนะ คาร์ลอส บาเบเด คามาวิงกา แล้วก็โทนี่โครสนะ ทางโมดิตเป็นตัวสำรองไปก่อนเนาะ ตัวรุกเป็นจูดบิลลิงแฮม หน้าคู่ก็เป็นคู่เดิมเลย วินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้นะ นี่คือ 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเรอัลมาดริดต่ออยู่ครึ่งควบลูก แล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะ ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเรอัลมาดริดนะ มันเป็นเจ้าของถ้วยนี้จริงๆนะ เจอใครก็ได้นะในถ้วยนี้ ราคามันอาจจะดูถูกไปจนเหมือนแบบเขาเรียกอะไรวะ ล่อเม่าไปหน่อยนะ ครึ่งควบลูก เรอัลมาดริดเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะ ตัวเลขอะไรก็ดูดีกว่าหมดนะ แล้วก็รอบที่ผ่านมาเนี่ย ว่าก็ว่าก็คือไอ้ทางสายของดอร์ทมุนด์นะมันจะดูเหมือนเป็นสายอ่อนนะเมื่อจับรอบ 8 ทีมมาแล้วนะในรอบ 8 ทีมเนี่ยทางสายของดอร์ทมุนด์มันจะดูอ่อนๆหน่อยนะดอร์ทมุนด์แอตเลติโกมาดริดเปเช่แล้วก็อะไรอะบาซ่านะอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยดีทั้งนั้นนะสายล่างนะแต่สายบนของทางเรอัลมาดริดที่ฝ่าฟันมานี่มีอย่างอาร์เซนอลอย่างบาเยิร์นมิวนิกอย่างแมนซิตี้นะมันก็จะดูหนักกว่าเนาะแล้วก็เรอัลมาดริดก็ผ่านมาอย่างไม่มีปัญหานะชนะทั้งแมนซิตี้ชนะทั้งบาเยิร์นมิวนิกผ่านทะลุรอบนี้เข้ามาก็ไม่ได้ว่าไอ้ทางดอร์ทมุนด์ เจอคู่แข่งหมูนะมันก็ไม่หมูเท่าไหร่นะที่ดอร์ทมุนด์เจอแอตเลติโกมาดริดในรอบ 8 รอบรองมาเจอกับเปเช่แต่ดูแล้วมันก็จะอ่อนกว่าที่เรอัลมาดริดเจอมานะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอร์ทมุนด์ทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะดูผลงานโดยรวมดอร์ทมุนด์มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะในฤดูกาลนี้นะบอลเดเบโพคาวก็ไม่ได้นะบอลไอทางในลีกบุนเดสลีกาก็เกือบไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะได้ที่ 5 เลยนะผลงานก็ไม่ใช่จะดีอะไรมากมายนักนะ ผิดกับทางเรอัลมาดริดที่ทำผลงาน masterpiece เลยในฤดูกาลนี้ก็คือเป็นแชมป์ลาลีกาตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลประมาณ 4-5 แมตช์เลยมั้งแล้วก็ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเจอคู่แข่งแข็งๆทั้งนั้นเลยนะตั้งแต่รอบ 16 ทีม 8 ทีมรอบรองเนี่ยกว่าจะมาถึงรอบนี้ผ่านคู่แข่ง ที่แข็งมาเยอะนะวันนี้ก็ให้เครดิตทางเรอัลมาดริดซะหน่อยละกันเนาะราคามันครึ่งควบลูกนะยิงเบียดเนี่ยได้มุมนึงนะถ้าสมมุติชนะเบียดนะถ้าสมมุติชนะ2ลูกก็กินเต็มนะแต่ผมว่ายังไงมันก็น่าจะพอที่จะเบียดได้นะมันอาจจะยิงไม่ขาดเนาะเพราะแมตช์ชิงมันก็ต้องมีตื่นเต้นด้วยกันทั้ง2ทีมแล้วต่อให้เป็นแชมป์14 สมัยยังไงนัดชิงมันก็ต้องตื่นเต้นเนาะแต่ว่าดู ทางตัวของเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆโดยเฉพาะตรงกลางและแนวรุกนะจูดบิลลิงแฮมนี่กำลังฮอตเลยไอ้ข้างหน้า2คนนี่สลับกันยิงทุกนัดเลยนะไอ้โรดิโก้กับไอ้ทางวินิซิอุสจูเนียร์ดูจี๊ดจ๊าดกว่าทางฟูคุกของดอร์ทมุนด์ชัดเจนเลยแล้วก็ดอร์ทมุนด์กองหลังก็เป็นสไตล์ช้านะสไตล์ไอเยอรมันเนาะเป็นชาร์ลอตเตอร์แบ็กยืนคู่กับเมทฮูเมลแล้ววันนี้ต้องมาเจอตัวจี๊ดๆน่าจะเกิดปัญหาได้นะในเกมรับของดอร์ทมุนด์เนาะดอร์ทมุนด์วันนี้ก็คงรู้ตัวแหละนะมาเป็นรองแล้วก็ตั้งรับและโต้กลับแต่ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะทานเกมรุกของเรอัลมาดริดได้นะวันนี้เรอัลมาดริดต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกต่อไปทางเรอัลมาดริดสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ